สวัสดีครับเรียนอาจารย์ดรชัยยุทธอินพรหมอาจารย์นิเทศประจำกลุ่มตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลากับผมนายนพชัย สุวรรณรัตน์วันนี้นะครับได้รับผิดชอบ ไปลงพื้นที่มาที่สวนลุงพรมนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ผมนะครับได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำมูลไส้เดือนนะครับณสวนลุงพรมหมู่ที่เก้า บ้านไก่ท้อนนะครับ ครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับป้าแววนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่ชำนาญในด้านการทำมูล ไส้เดือนนะครับป้าพอจะเล่าได้ไหมครับว่าวิธีการทำเนี่ย เขาทำอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
วิธีการทำคือเอา ขี้วัวขี้วัวสด แต่แต่ไม่ใช่ว่าสดจาก ขี้วัวเปียกๆกัน
ครับ
เอามาใส่กะละมังที่เจาะรู ใส่ตะก้อนกะละมัง
ครับ
ถึง เอาไส้เดือนมาสองสองขีดต่อกะละมัง
ครับ
ประมาณ สิบสิบห้าวันเราจะมันมันมี ขี้ขึ้นมาฝอยขึ้นมา
ครับ
กวาดเอาเอาไปใช้ทำปุ๋ย
อ๋อ
ได้
แล้วประโยชน์ของมูลไส้เดือนเนี่ยครับครับใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ ประโยชน์ของมันเนี่ย
ใช้ได้ ใส่ ทำพวกผลไม้ได้ทุกอย่าง
ใส่ อ๋อ ก็คือว่า
พืชผักสวนครัวก็ได้
ดีดีกว่าไปใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ
ดีกว่าค่ะ
แต่ก็ใส่เหมือนกับใส่พริกอะไรได้ใช่ไหมครับเหมือนกับ
มัน ได้ทุกอย่าง
อ๋อใส่ผักอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใส่ได้
แล้วใส่ปริมาณเยอะไหมครับ เวลาใส่
ปริมาณ ก็พอประมาณ
อ๋อ
ถ้าเราใส่เยอะเราก็มันมัน
ครับ
ผลประโยชน์มันก็อยู่ได้แค่นั้นแหละแต่
ครับครับ
เราควรจะใส่สม่ำเสมอแต่เราไม่ควรใส่มันมากเกินนั่นแหละ
ครับ ไอเอ็มมากเกิน ครับได้ครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าเวลนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำมูลขี้ไก่ครับมูลมูลไส้เดือนครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้าโชคดีจ้า จ้า วันตาบันทีก่อนจ้า
ก็คือมูลไส้เดือนนะครับที่จะเอาไป
เนี่ยเนี่ยมันขึ้นเป็นก้อยแบบเนี้ย
ใส่วัชพืชใส่พืชนะครับเช่นผักพริกอะไรแบบประมาณนี้ครับ
เนี่ยกวาดเอาเลย กวาดขึ้นฟ้าไปแบบนี้ที
อ๋อ
เอาแต่ยับยับออก
แล้วหมักไว้กี่วันนะครับนี่
อันนี้ประมาณเดือนตั้งแต่วันที่ป้าว่านั้นคือ
สามารถเอาใช้ได้ใช้ได้แล้วอ๋อครับ
ใจใจได้ตั้งบนมันนั่นในกวาดเอานี้ผมมันขึ้นแบบเนี้ยซึ่งเราก็กวาด กวาดตั้งเอาไปเหลง เอาเอาแต่ละเอียด
นะ วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับในการศึกษาเรียนรู้ในการทำ มูลไส้เดือนนะครับซึ่งได้รับความรู้ในการวิธีการทำก็คือขั้นตอนนะครับว่าเขาทำกันอย่างไร ก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ